พามาดูเรื่องนี้นะครับ เรื่องของผู้อพยพชาวเขมร ที่อพยพจากการปะทะกันระหว่างของเรากับของเขานะครับ และชาวเขมรเองส่วนมาก ที่เราเอาพื้นที่ของเราคืน ชาวเขมรกลุ่มนี้ก็ไม่มีที่อยู่อาศัย ก็ไปทำเต็นท์พักตามวัดตามป่า ตามศูนย์อพยพที่ทางเขมรเขาจัดให้ และขาดการเลี้ยวแลจากรัฐบวมของตัวเอง จากประเด็นนี้นะครับ ชาวเน็ตเขมรเอง เขาก็โพสต์ถามรัฐบวมของเขาว่า เงินบริจาคช่วยเหลือศูนย์อพยพตั้งมากมายจากนานาชาติหายไปไหน รวมๆแล้วกว่าร้อยล้าน ยู เอส แต่ทุกวันนี้ผู้อพยพในศูนย์ก็ได้แต่กินบะหมี่หรือมาม่านั่นเองนะครับ บางทีก็ต้มผัก ต้มอะไรให้กันกิน ของกินดีๆไม่มี เงินจำนวนนี้หายไปไหน <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ขนาดเงินที่นานาชาติเขาให้มากู้ระเบิด ญี่ปุ่นเองก็ให้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ สหรัฐอีก จีนอีก เขาให้ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เงินจำนวนนี้ ทั้งให้ศูนย์อพยพอีกมาช่วยชาวเขมร เอาจริงๆนะครับ เงินจำนวนนี้มันมากมายมหาศาลมาก ถ้าจะทำกันจริงๆนะ ที่ดินก็มีอยู่แล้วนะครับ ดินของเขมรนะมันมีเยอะอยู่แล้ว ไปจัดสรรปันส่วนให้เขาตรงไหนก็ได้ ใกล้ๆกับที่เดิมก็ได้ มีเยอะแยะ ยังว่างอยู่เยอะแยะ ก็ไปทำบ้านให้เขาซะ คนละหลัง แล้วก็จัดที่ทำมาหากินให้เขาสักคนละสี่ห้าไร่ ที่ดินเขมรมันเยอะอยู่แล้ว ถ้าเขาจะให้กันจริงๆนะครับ แต่นี่เขาไม่ให้ เงินตั้งเยอะแยะมากมายไปไหน ก็รู้กันอยู่ เงินที่เขาให้กู้ระเบิด ก็ไม่ลงถึงทหาร แล้วใครมันจะไปกู้ล่ะครับ เงินไม่มา งานก็ไม่เดิน เงินหายหมด ส่วนมากก็มีแต่ของเรานะกู้ระเบิด เขมรยังไม่เห็นมีนะครับ คลิปก็ยังไม่ออกว่าออกมากู้ระเบิด นานาชาติให้เงินมาแล้ว ก็มาลงพื้นที่เก็บกู้ระเบิด ยังไม่เห็น ไม่มี เงินน่ะอยู่ข้างบน ไอ้ตัวข้างบนน่ะเอาไปหมด ไอ้ข้างล่างไม่ได้หรอกครับ ก็อยู่อดๆอยากๆเห็นไหม เขมรตามชายแดนน่ะ คลิปที่เขาลงกันทุกวันทุกวันน่ะ หาปูหาปลากิน อาหารดีๆไม่มีหรอกครับ น้ำก็ขาดแคลน เขมรตักจากคลองมาเก็บไว้ น้ำก็ขุ่น น้ำดีๆไม่มีหรอกครับ ถ้าเขาใส่ใจคนของเขาอ่ะ มันก็สบายไปนานแล้วแหละ แต่เขาไม่ใส่ใจ ก็ปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง ไม่เห็นเลยปะทะกับเราสองรอบอ่ะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเอาที่ไหนล่ะ ไม่เอาแล้วหาว่าเป็นคนของเราอีก คิดดูก็แล้วกันนะครับแล้วเงินเยอะแยะมากมายมันจะไปไหนผมเราเชื่อเลยนะครับแต่ละประเทศที่ให้มาเนี่ย รอบแรกให้มาแล้วนะครับเออน่าจะดูผลงานว่ากูให้มึงไปแล้วนะมึงไปเก็บกู้ระเบิดนะทำ ผลงานให้กูเห็นด้วย ไม่มีครับ ไม่มีไม่ออกไม่ทำ แล้ว รอบสองยังให้อีกนะครับเออ รอบแรกนี้งานการไม่ทำแต่ยังให้รอบสองอีกไม่รู้มันเอาอะไรคิดนะยังให้เขาอีกนะโอ้ผมนี่ยอมเลยนะครับ คิดได้ไง เอาเงินมาให้เขาแต่เขาไม่ทำอะไรเลย
โอเคหนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณมากครับ